กลลวงริมตลิ่งเมื่อพระราชาอยากลองดี ในพระราชวังที่รุ่งเรือง พระเจ้านันทราชผู้ครองเมือง เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายทรงนึกหมั่นไส้ในไหวพริบของศรีธนญชัยข้ารับใช้คนโปรดที่ใครๆต่างก็ล่ำลือว่าไม่มีใครหลอกเขาได้พระองค์จึงตัดสินใจจะดัดหลังเจ้าปัญญาคนนี้ต่อหน้าเหล่าขุนนาง พระองค์ตรัสท้าทายด้วยรอยยิ้มอย่างผู้เหนือกว่าส่วนศรีธนญชัยได้แต่ทำท่าหวาดกลัวพลางตอบว่าโทษพระองค์ทรงพระปรีชาถึงเพียงนี้หม่อมฉันจะไปกล้าหลอกได้อย่างไรพะเยค่ะ พระราชาทรงพาพระเจ้าชัยและเหล่าหาดเล็กเสด็จไปยังริมแม่น้ำที่ใสสะอาดลมพัดเย็นสบายทรงเดินไปหยุดที่ตลิ่งแล้วหันมาตรัสว่าข้าจะยืนอยู่ตรงนี้ถ้าเจ้าแน่จริงจงหลอกให้ข้าลงไปในน้ำให้ได้ศรีธนญชัยแซงทำหน้าเครียดกุมขมับทันทียากเกินไปพะเยข้าหม่อมฉันทำไม่ได้จริงๆ ศรีธนญชัยแซงทำเป็นเดินวนไปวนมาตามริมตลิ่งท่าทางเขากระสับกระส่ายเหมือนคนคิดไม่ออกพระเจ้านันทราชทรงกอดอกมองดูด้วยความสะใจที่เห็นเจ้าปัญญาต้องจนมุมแต่หารู้ไม่ว่าภายใต้ท่าทางลนลานนั้นแววตาของศรีธนญชัยกลับวาวโรจน์ด้วยแผนการเขาแอบยิ้มกริ่มที่มุมปากเพียงชั่วครู่ก่อนจะกลับไปทำหน้าเศร้าตามเดิม ศรีธนญชัยเดินกลับเข้าไปหาพระราชาด้วยท่าทางท้อแท้สิ้นหวังเขาค่อยๆทรุดตัวลงกราบที่พื้นหญ้าและส่ายหน้าไปมาอย่างยอมจำนนหม่อมฉันยอมแพ้แล้วการจะหลอกให้พระองค์ลงน้ำนั้นเป็นไปไม่ได้เลยจริงๆเมื่อได้ยินดังนั้นพระเจ้านันทราชก็ระเบิดหัวเราะออกมาดังลั่นฮ่าฮ่า ในขณะที่พระราชากำลังทรงดีใจศรีธนญชัยก็แซงทำเป็นนึกอะไรบางอย่างขึ้นได้เขาเงยหน้าขึ้นมองพระราชาด้วยสายตาอ้อนวอนเหมือนจะขอโอกาสสุดท้ายแต่พระองค์พเยค่ะแม้หม่อมฉันจะหลอกพระองค์ลงน้ำไม่ได้แต่หม่อมฉันมั่นใจว่าถ้าพระองค์อยู่ในน้ำหม่อมฉันสามารถหลอกให้พระองค์ขึ้นบกได้แน่นอนพเยค่ะพระเจ้านันทราชทรงชะงักด้วยความอยากชนะอย่างเบ็ดเสร็จพระองค์จึงตอบตกลงตกลงข้าจะลงไปในน้ำเดี๋ยวนี้แหละ ตรัสเสร็จพระเจ้านันทราชก็เริ่มถอดฉลองพระบาทและเตรียมตัวก้าวลงสู่ผืนน้ำพระราชาเสด็จลงไปประทับยืนอยู่ในน้ำจนเปียกโชกถึงระดับอกทรงหันมาทางศรีธนญชัยที่ยืนอยู่บนฝั่งพร้อมกับทำสีหน้าเยาะเย้ยและท้าทายเอาล่ะเจ้าชัยตอนนี้ข้าอยู่ในน้ำแล้วไหนลองหลอกให้ข้าขึ้นไปบนบกสิเจ้าแพ้ข้าแน่ๆศรีธนญชัยยืนสงบนิ่งแล้วค่อยๆยิ้มออกมาอย่างกว้างขวาง ศรีธนญชัยพนมมือไหว้พระราชาอย่างสง่างามแล้วเปล่งวาจาที่ทำให้ทุกคนที่ริมตลิ่งต้องอ้าปากค้างพระองค์พเยค่าหม่อมฉันไม่จำเป็นต้องหลอกให้พระองค์ขึ้นมาแล้วพเยค่าเพราะเป้าหมายของหม่อมฉันคือหลอกให้พระองค์ลงไปในน้ำและตอนนี้พระองค์ก็ทรงลงไปอยู่ในน้ำตามที่หม่อมฉันต้องการเรียบร้อยแล้วพเยค่า พระเจ้านันทราชยืนอึ้งน้ำปริ่มอกพระองค์ทรงรู้ตัวทันทีว่าเสียรู้เข้าให้อย่างจังทรงยืนตัวสั่น พับๆอยู่ในน้ำด้วยความหนาวและขัดใจในขณะที่ศรีธนญชัยยืนหัวเราะชอบใจอยู่บนฝั่งอย่างผู้ชนะ